สวัสดีค่ะ พบกับช่องปลาแดกแปดศอก ชาแนล พี่น้องคะมื้อนี้เราจะพาพี่น้องมาเอาสูตรตำปูหอยดองตำปูหอยดอง ลูกค้าไม่กินปลาร้านะคะ ก็จะเป็นพวกตำปู วันนี้ก็จะพาทุกคนมาเอาสูตรนี้กัน อ้าวใส่เข้าไปแล้วนะคะพริกแห้งกับพริกสดสี่เม็ดก็คือพริกแห้งสองพริกสดสองใส่ถั่วลิสงเอ้ยบ่แม่นถั่วฝักยาวเนาะค่ะใส่ถั่วฝักยาวลงไปโขลกแค่แตกๆพอเนาะค่ะพี่น้องคะแล้วก็โขลกโขลกพอแตกๆอ่าพอบ่ต้องเอาละเอียดเนาะค่ะมื้อนี้เราก็จะมีเครื่องปรุงเหมือนกับตำปูปลาร้าเลยนะคะเป็นน้ำมะขามเต็มกระบวยจ้าใส่ลงไปเลยน้ำตาลปุ่มล่างนะคะสูตรจะคล้ายๆกับตำปูปลาร้าแต่อันนี้เป็นตำปูนะคะนี่เลยค่ะความนัวมาจากน้ำปลานะคะเราใส่ยี่ห้อนี้มันจะหอมกลมกล่อมเหมือนกันนะคะแล้วก็อร่อยด้วยเต็มนะคะเต็มทัพพีใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้องคะหลังจากนั้นให้พี่น้องเอามะนาวบักนาวสองซีกสูตรจะคล้ายตำปูปลาร้าที่เราให้แม่นบ่ค่ะคล้ายๆกันเลยต่างกันแค่บ่ใส่ปลาแดกเท่านั้นค่ะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันใส่มะนาวเสร็จแล้วให้พี่น้องค่ะให้ทุกคนนะคะนำปูมาใส่เพราะว่าเราตำปูเด้มื้อนี้ตำปูหอยดองปูลงไปเลยจ้ะพี่น้องคะมะเขือเทศสองลูกค่ะมะเขือเทศสองลูกค่ะหั่นสไลด์ลงไปเลยคันบ่ถนัดเลยก็มีเขียงอยู่ข้างๆเราก็หั่นใส่เขียงอยู่ข้างๆเราก็ได้ค่ะนี่ค่ะพี่น้องคะกดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันได้เลยค่ะนี่ค่ะใส่มะละกอใส่มะละกอประมาณขยุ้มหนึ่งนี่ค่ะหยุมมือหนึ่งเรานี่ล่ะเนาะค่ะนี่เราก็มีสูตรเอ่อสูตรสับมะละกอให้กรอบให้ให้อร่อยอีกเด้อค่ะเดี๋ยวมื้อหลังเรามามามาแนะนำเนาะฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าล่ะค่ะกดติดตามถ้าผู้ใดอยากเปิดร้านอาหารเนาะค่ะอยากมีร้านอาหารแบบเราเราจะสอนอยู่ในอ่าอยู่ใน YouTube ของอั่นช่องของเราเนาะค่ะมีทั้งการเลือกซื้อของรวมไปถึงสูตรปลาแดกปลาร้าต่างๆนะคะแล้วก็วันนี้เราเป็นตำหอยดองใส่หอยดองนะคะลงไปกับสิพาไปเลือกหอยดองนำค่ะหอยดองอร่อยหอยดองกลมกล่อมเปิดร้านใหม่ๆเราก็ลองผิดลองถูกกับหอยดองคือกันเจ้านี้โอเคเลิศเลยล่ะค่ะราคาก็โอเคนำเดี๋ยววันหลังเราพาไปเลือกนะคะใส่หอยดองก็ประมาณหนึ่งทัพพีเนาะค่ะใส่ลงไปประมาณหนึ่งทัพพีให้พี่น้องนะคะตามไปด้วยชีฝรั่งค่ะชีฝรั่งที่ร้านก็ใส่สองต้นแน่ค่ะต้นน้อยต้นสั้นก็ใส่สามต้นแน่นะคะหั่นสไลด์ไว้ปั่นหั่นสไลด์ลงไปค่ะสิหั่นไว้ก็ได้เนาะค่ะ ขยุมลงอ่างหลังจากนั้นให้พี่น้องนะคะโขลกคลุกเคล้าให้เข้ากันบ่ต้องเอาละเอียดเนาะค่ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย เห็นบ่ค่ะตำปูหอยดองสูตรปลาแดกแปดศอกของเรานะคะ อร่อยแน่นอน confirm จ้า คลิปนี้จบแล้วขอบคุณนะคะ